ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ทุกทุกท่าน FC ของวรดาทั้งอยู่ประเทศไทยและทั่วโลกนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมมาคอมเมนต์ในสินค้าของวรดาก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ วันนี้วรดาก็เหมือนเดิมนะคะ มาพบกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้าของวรดามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกชิ้นมีจริงนะคะ มีจริงพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ เราจะมาให้ท่านรีวิวรอบนี้ คลิปนี้จะเป็นกระเป๋าน้อยร้อยซับมีสวยมากมายอันเก่าอันใหม่รวบรวมนะคะ ลายเก่าลายใหม่นะคะ ไม่ใช่ว่าของที่ตกค้างนะคะเพราะของสินค้าเราตัดมาเรื่อยๆเนาะเราก็จะมาให้ท่านทุกๆคนนะคะ หากท่านใดสนใจอยากได้สินค้าเราขอให้ดู EP นะคะ ตอนนี้ EP ที่ 2,000 กว่าแล้ว number แบบนี้นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ท่านฟังราคาด้วยนะคะ หากท่านใดฟังไม่ทันนะคะ หรือแคปไม่เป็นก็โทรหาวรดาจากเบอร์โทร 0985142596 นะคะ เบอร์แน่นอนนะคะ ชัดเจนนะคะ ขอให้ท่าน add ไลน์เข้ามาหรือโทรมาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อวรดาผ้าครามนะคะ วรดาขายของราคาที่พออยู่ได้นะคะ รับรองเลยราคาพออยู่ได้นะคะ ไม่ใช่ที่ว่าเราจะเอากำไรมากมายพออยู่ได้นะคะ เพราะเศรษฐกิจบ้านเมืองก็ไม่ดีน้ำก็ท่วมประเทศไทยเราเศรษฐกิจก็ยังไม่โอเค เท่าไหร่ก็พยุงพยุงกันไปเนาะ คนอื่นจะขายยังไงไม่สนเราพอใจขายของเราแบบไหนก็โอเค เท่าที่เราคิดเราคำนวณแล้วนะคะ อยู่ที่ตัวเราเองนะคะ คนอื่นไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายเรานะคะ เราพอใจขายแบบไหนเราเต็มใจขายให้ลูกค้าได้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ วันนี้วรดาจะมาสตาร์ทนะคะ เพราะวรดาได้กระเป๋าหิ้วมานะคะ กระเป๋าหิ้วหิ้วหูเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋าผ้าคามแท้สกลนครนะคะนะคะ บุด้านในเรียบร้อยนะคะ อันนี้มีช่องด้วยใส่ได้เยอะนะคะ ตัวนี้ราคาเต็มของเขา199นะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ199แต่วรดาจัดโปรให้ท่านในหน้าไลฟ์150 บาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ150 บาทบัมเบอร์1นะคะลายนี้นะคะนี่ฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านดูลายแต่ละอันผืนไม่เหมือนกันนะคะ เราให้ท่าน150นะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้ค่ะ โอเคนะคะ ต่อมาเป็น number 2นะคะ อันนี้เราก็จะมายกให้ท่านอีกนะคะ สินค้าอันไหนที่ยกแล้วยกอีกก็ไม่เป็นไรเพราะสินค้าเราขายไปเรื่อยๆ บางคนก็ดูไม่ทันแล้วก็มาดูคลิปใหม่ได้นะคะ โอเค number 2นะคะ เราก็ยกให้ท่าน 150 เหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะคะ ยกให้ท่านเพียง 150 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็น number 3นะคะ อันนี้เม็ดข้าวสารใหญ่สวยค่ะ เม็ดข้าวสารใหญ่บีซิปเหมือนกันนะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษพิเศษ 150 บาทนะคะ 150 บาท number 3ท่านใดสนใจรีบทัก กระเป๋าแบบนี้ใส่ดีใส่สบายง่าย ๆ ใส่ชิลๆเลยนะคะ ใส่ได้ประโยชน์หลายอย่างใส่เครื่องสำอางก็ได้ ใส่เงินก็ได้ใส่พาสปอร์ตก็ได้นะคะ โอเค number 3ผ่านไป ต่อมาเป็น number 4นะคะ ตัวนี้ลายนี้ก็สวยค่ะ สวยงามใหญ่เหมือนกัน มีซิปด้านนอกเหมือนกัน แล้วก็ให้ท่านนะคะ150 บาทนะคะ สวยจริงๆ สวยจริง ๆ นะคะ เรายกให้ท่านเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ซุปเปอร์โปรเหมือนเดิมนะคะให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าดีๆ ผ้าครามแท้จังหวัดสกลนครนะคะ number 4ผ่านไปแล้วค่ะ โอเค ต่อมาเราจะมายกตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีเท่านี้นะคะ สินค้ามาเยอะแต่ขายไปแล้วนะคะ เราจะมายกให้ท่าน กระเป๋าอันนี้ทั้งหมดมีอยู่ 4 ลายนะคะ สวยแท้แน่นอน อันนี้ก็ยกให้ท่าน 150 ราคา 199 นะคะวรดาจะยกแบบนี้นะคะ number 5นะคะ number 5ท่านใดสนใจทักมาเป็นกระเป๋าเป้นะคะ ใส่สบายสวยงามนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ number 5นะคะ โอเคผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number 6นะคะ number 6ลายดอกอินทนินสวยค่ะ อันนี้หน้าหลังลายเดียวกันเลยนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ หน้าหลังลายเดียวกันนะคะ150 บาทนะคะ number 6ต่อมาเป็น number 7นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ หน้าหลังลายเหมือนกันนะคะ เราก็มาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ150 บาทนะคะ150 บาทนะคะ ผ่านไปนะคะ โอเคมาเป็น number 8นะคะ ตัวนี้เป็นลายหมีขั้นนะคะ สวยแท้แน่นอนท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ งามค่ะ สินค้าของเราแต่ละลายสวย ลายไหนที่ขายได้แล้วก็ยังตัดมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ โอเค ผ่านไป number 8นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเป้ผ้าย่ามสวยงามมากนะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษใบละ150นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักในนี้มาเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางสวยยังมีอยู่ 3 ใบเท่านั้น เพราะสินค้ายังตัดมาเพิ่มเติมไม่ได้นะคะ เพราะยังรออยู่ อันนี้เป็น number 9นะคะ เราก็ให้ท่านนะคะ150 บาทเหมือนกันนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ number 9นะคะ ด้านหน้าด้านหลังลายเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาใบนี้เป็น number 10นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาได้ number 10สวยงามจริงๆ สวยแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่าน150เหมือนกันนะคะ number 10นะคะ ต่อมาเป็น number 11นะคะ ลายดอกอินทนินนี้นะคะ สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักเลยลายดอกอินทนินนะคะ มีลายละ1ใบเท่านั้น number 11นะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลย สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สวยแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ ใบนี้150 บาทราคาเต็ม199นะคะ ให้150 บาทนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าตุ๊กตาตุ๊กตุนนะคะ ตัวนี้นะคะมัน199 150นะคะ ขายราคาพิเศษแล้ว แต่วันนี้เราจะมาจัดซุปเปอร์พิเศษอีก130 บาทนะคะ2ใบ2ใบ250นะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเลยหากท่านใดสนใจทักมานะคะ เพราะตัวนี้เราจะไม่ยกเป็นใบขึ้นนะคะ หากท่านอยากได้ใบไหนวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนนะคะ เราให้ท่านนะคะ ตัวนี้ number 12นะคะ130 บาท2ใบ250นะคะ เราแบ่งปันให้ท่านพิเศษเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ โอเค แล้วต่อมาเราจะมาเป็นกระเป๋ารุ่นนี้นะคะวรดาได้มานะคะ เป็นกระเป๋าซิปเดียว ปกติ 299 วรดาขายหน้าไลฟ์ของเรานะคะ 160 บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ เราจะสตาร์ทเป็นกระเป๋า1ซิปเริ่มสตาร์ท1ซิปนะคะ 160 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ1ซิป number 1นะคะโอเค1ซิป number 2แบบนี้นะคะ แต่มีเยอะกว่านี้ถ้าท่านต้องการถ่ายอยากดูวรดาสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะ1ซิป number 2นะคะ 160 บาทจัดโปรนะคะโอเค มาอีกนะคะ1ซิป number 3นะคะนี่ค่ะลายสวยค่ะ number 3 1ซิปนะคะ160 บาทนะคะเรามีกิ่งพร้อมขายให้ท่านแน่นอนนะคะโอเค อันนี้เป็น number 4แต่2ซิปนะคะท่านใดสนใจอ๋ออันนี้1ซิปนะคะ1ซิป number 4นะคะ1ซิป number 4นะคะลายนี้ก็สวยค่ะลายสวยลายครามแท้เลยนะคะ160 บาทค่ะ number 5นะคะ2ซิปนะคะตัวนี้2ซิปเราก็แบ่งปันให้ท่านมีหลายใบแต่วรดาจะมาโชว์ใบเดียวนะคะ อันนี้ให้ท่านเลยนะคะ number 5นะคะ number 5 2ซิปนะคะตัวนี้2ซิปนะคะ number 5เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ โอเคแล้วเรามายก number 6นะคะ number 6นะคะเราจะมีหลายใบนะคะ number 6กระเป๋าซิปเดียว6/1นะคะเราให้ท่าน100เดียว6/2นะคะ100เดียวนะคะ100เดียว6/2นะคะ6/3นะคะ100เดียวเช่นกันนะคะ100เดียวแต่สินค้าไม่ได้มีเท่านี้มีเยอะนะคะแต่วรดาก็มายกนี่ค่ะด้านในนะคะอันนี้6/3นะคะแบบนี้นะคะใบละ100 บาทนะคะ โอเคนะคะหรือท่านอยากได้กระเป๋าตัวนี้นะคะ กระเป๋ารุ่นนี้จริงๆขายใบหนึ่ง90 บาทนะคะ99 90แต่วรดาขายหน้าไลฟ์เราใบละ50 บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะมีหลายลายหลายใบ number 7วรดาสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้ number 7นะคะกระเป๋าใส่สตังค์เหรียญนะคะรองใหญ่นะคะใบละ50 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นใบเล็กนี้นะคะใบเล็กนี้499นะคะ เออไม่ใช่ค่ะตัวนี้49 บาทเราให้ท่าน40 บาทนะคะมีหลายลายหลายแบบ number 8ท่านใดสนใจทักเข้ามาวรดาสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะรับรองสินค้าวรดาขายถูกจริงๆนะคะขายถูกจนมี FC อิจฉาว่าวรดาขายสินค้าถูกนะคะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะที่ให้ค่าของวรดามานะคะขอบพระคุณค่ะวรดาขายถูกจริงๆค่ะ40 บาทนะคะโอเคนะคะแล้วเราจะมาตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เราจะมารุ่นนี้นะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะมีหลายแบบตุ๊กตานะคะตัวละ39 3ตัว110 บาทและพวงกุญแจ มีตุ๊กตาผู้หญิงตุ๊กตาผู้ชายหลายแบบจุกจิกรวมกันได้นะคะ อันนี้คือเซ็ต110 บาทได้ 3 อันนะคะ เรามีให้ท่าน แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ หากท่านใดอยากไปจุกนะคะ มีหลายอันนะคะนี่ค่ะ มีหลายอันวรดาให้ท่านเลยนะคะ 3 อัน 110 บาทนะคะ สวยค่ะ แล้วก็มาตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็รวม together ไปด้วยกันได้นะคะ จากจริงๆ ตัวนี้ขาย 499 นะคะ เพราะว่าเป็นอย่างดีนะคะ อย่างดีไม่หักไม่งอนะคะ รวมกันได้นะอันเดียว 39 2 อัน 110 บาทนะคะ แล้วเราก็จะมีแบบปักด้วยนะคะนี่ค่ะ ปักนะคะสวย วรดาสามารถถ่ายแล้วก็วรดาได้กิฟต์มาด้วยนะคะ อันนี้กิฟต์สวยนะคะเพิ่งมาใหม่นะคะ เป็นกิฟต์นะคะ ตัวนี้เป็นกิฟต์เราแบ่งปันท่านถูกๆเลยนะคะ สินค้าของวรดาในคลิปนี้จุกจิกจุกจิกขายน่ารักมาก แล้ววรดาจะมาเพิ่มเติมตัวนี้นะคะ ยังมีของเยอะกระเป๋าเอ้ยหมวกตัวนี้นะคะ มีระบายนะคะ มีระบายตัวนี้นะคะ มีระบายราคาเต็ม159เราให้ท่านแค่120 บาทนะคะ120 บาทตัวนี้นะคะ หมวกมีระบายแต่รุ่นไม่มีระบาย120วรดาให้ท่าน90 บาทท่านทักมานะคะ หมวกไม่มีระบายและมีระบายนะคะ ชอบแบบไหนทักมาได้นะคะวรดาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ แล้วเรามาหมวกรุ่นนี้นะคะวรดายังมาจัดโปรให้ท่านนะคะ หมวกปักตัวนี้นะคะ หมวกปักตัวนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ เขาขายใบหนึ่ง500กว่านะคะ ตัวนี้500กว่า แต่วรดามาขายราคาเฉพาะค่าช่างนะคะวรดาไม่คิดค่าผ้า250 number 9 9/1นะคะ ขอให้ท่านดูเลยนะคะ9/1นะคะ เราติด number ไว้เลยนะคะ9/1นะคะ ตัวนี้9/1นะคะ9/1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ9/1นะคะ9/1นะคะ อันนี้9/2นะคะ9/2 250 9/2นะคะ ตัวนี้9/2นะคะ ท่านใดอยากได้ใบไหนทักทายมานะคะ9/2อันนี้9/3นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการใบไหนทักมาด้านในไม่เหมือนกันนะคะ ขอให้ท่านดูได้นะคะนี่ค่ะ พิเศษให้เลย9/3นะคะ250นะคะ9/4นะคะ250ได้แต่ราคาช่างนะคะ ผ้าไม่ได้เพราะวรดาเอาผ้าที่เหลือจากตัดกระโปรงไปให้ช่างนะคะ เสียดายของก็เอามาขายให้พ่อแม่พี่น้องถูกๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้กันถูกๆนะคะ โอเค5ทับอะไรคะนี่1 2 3 4 9/5คือใบนี้นะคะ9/5เราก็ให้ท่านพิเศษ9/5นะคะ สวยจริงๆ9/5 9/5 250นะคะ โอเค ตัวนี้6/9 9/6นะคะ ก็ให้ท่าน250เหมือนกันนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้ค่ะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดอยากได้สินค้าของวรดาก็ทักทายมาพูดคุยกันชัดเจนนะคะวรดาจะส่งให้ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะวรดาเร่งรีบส่งของวรดาจะไม่นอนไว้นะคะ ส่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋าให้ทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนเข้ามาดูมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ หากท่านอยากได้สินค้าก็ทักทายกันเข้ามาตามไลฟ์ตามเพจได้นะคะ แต่ทางของวรดาช่องนี้คือโอนเงินก่อนเท่านั้นไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ ถ้าเก็บไปทางอยู่อาลาซาด้าอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนขอบคุณที่ให้กำลังใจวรดามาตลอดทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ